เฮ้ยเหมือนฉากงานแต่งกันนะเฮ้ยเหมือนฉากงานแต่งกันนะ
อุ๊ย
<laughs> เราจะเอาอะไรนะเอาถือให้ฮะ
แฮ่แฮ่
อ่ะ ครับ
ถามถึงโปรเจกต์นี้เลยแล้วกันเป็นยังไงบ้างครั้งแรกที่รู้ว่าแบบจะมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนาะของเราเราคู่เป็นไงบ้างคะ
เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่า ผมก็ไม่คิดว่าเรื่องที่สองที่ผมจะเรื่องที่สองในชีวิตที่ผมจะได้เล่นจะเป็นภาพยนตร์เลยครับใช่โอ้โหภาพยนตร์ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ
ครับอืม
ใช
อืม
ดับ่แสงระวีก็เป็นนิยายดังมากๆอยู่แล้วด้วยแต่ว่านี่แหละครับที่ทำให้กดดันเหมือนกันครับ
อืม
ก็เลย
ใช่แต่
อืม
อืมอ่ะหนูพูด
อ่ะอย่าเลยหนูไม่ <laughs> หนูจะบอกหนูตื่นเต้นเฉย
เอา ใช่ก็ก็ตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่า ใฝ่ฝันอยากมีภาพยนตร์เป็นของตัวเองแล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องแรกของเฮียกับหนูครับผมก็
อืม
เป็นแนวใหม่ด้วยเนาะเป็นโรแมนติกแบบว่าสยองขวัญอะไรเงี้ยเรารู้สึกก็เอออยากเล่นแนวแบบผีๆมาบ้างเพราะว่าเกิดมาทั้งชีวิตยังไม่เคยเล่นแนวผีเลยครับผมก็จริงๆอยากเล่นเป็นผีแต่ไม่ได้ครับผม
อืม ทำไมถึงไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้เพราะว่าหลอกเกิน
ๆเป็น
ก็เป็นพระเพลิงครับผม
ไป อ๋อ
เป็นพระเพลิงแต่ถ้าเขียนบทเพิ่มให้พระเพลิงเป็นผีก็ได้ครับไปหลอกระวีครับผม
อา อืม
อืม เฮียจะมาเป็นผี ในชีวิตจริงก็ได้นะ
อืมตอนนี้เฮียก็เป็นผีอยู่
ผีอะไรลูก
ฮะ
ตอนนี้เฮียก็เป็นผีอยู่
ผีอะไรอ่ะ
ผีอะไร
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีอ้าว
นั่นสิครับ
ไม่รู้เคยแล้วไม่เคยคิดมาก่อนไหมว่าจะได้เล่นแนวผีแนวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พูดไปเรื่อย
ไม่ไม่คิดเลยครับผมใช่
ๆอืม
อะเนื้อเรื่องคร่าวๆเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เนื้อเรื่องคร่าวๆก็จะเป็นเรื่องของคนสองคนครับซึ่งก็คือ พี่พระเพลิงกับแสงระวีครับพระเพลิงกับแสงระวีก็ เอ่อพระเพลิง
น้องระวี
นางระวี <laughs> ก็พระเพลิงเขาเกิดมาแล้วประมาณเอ่อช่วงประมาณอายุยี่สิบกว่าๆอ่ายี่สิบห้าครับ
น้องระวี ยี่สิบห้า เบญจเพสพอดีครับผม
ใช่เป็นแบบเบญจเพสซึ่งก็เลยต้องทำให้ พ่อแม่ของเขาอ่ะเอ่อ ให้ซินแส มาดูดวงให้อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็
อืม
ซินแสก็บอกว่าจะต้องมีคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะมาผูกมาผูกดวงด้วยครับ
เขาผูกดวงอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นจะเกิดอันตรายต่อพระเพลิงครับผม
ต่อพระเพลิงครับ ใช่ซึ่งคนนั้นก็คือหนูเองแสงระวีครับใช่ก็สองคนนี้ก็เลยต้องแบบ
หนูเองใช่
ผูกดวงกันอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่
อืม
แรกๆความรักจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอดู
อืม
อืมแต่ว่าอืมยังมีอะไรจะอ่ะเดี๋ยวหนูพูดเลยแล้วกันแต่ว่าเบื้องหลังของการผูกดวงครั้งนี้ก็มีคนที่ไม่พอใจอยู่ครับซึ่งก็คือกนิกาครับซึ่งเป็นคุณย่าของพระเพลิง
ใช่ ใช่
ใช่ครับพอไม่พอใจปุ๊บก็ มีความอาฆาตต่อแสงระวีครับ
อา
ก็จะมีเรื่องในอดีตครับผมใช่
อา
อืม
อืม
เดี๋ยวก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงตื่นเต้นแค่ไหนรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าเป็นแนวพีเรียดด้วยเนาะ
อืม
อืม
ในน่าจะในสมัยรหกถึงรเก้าครับผมก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
อืม
ตอนนี้มีการทำการบ้านกับบทมากน้อยยังไงบ้าง
มีมีเวิร์กช็อปแล้วครับผมเวิร์กช็อปก่อนที่จะไปต่างประเทศอีกเนาะหนูเนาะก็รู้สึกว่าตอนนั้นก็ได้ อะไรแบบใหม่ๆเยอะเหมือนกันแต่ก็ต้องแบบฝึกซ้อมหมั่นเวิร์กช็อปมากขึ้นเพราะว่าบทก็รู้สึกว่าบทหนูอะเล่นยาก
อืม
เพราะว่าเพราะเพราะว่ามันมีแบบหลาย character หรือว่าอะไรที่มันต้องสวิตช์อะไรเงี้ยใช่
อืม
ก็ยากทุกคนแหละหนูว่า <laughs> เป็นแนวพีเรียดด้วยอ่ะ
เออก็มันก็เป็นเหมือนเอาจริงๆมันก็เหมือนแบบการเข้าโรงเรียนใหม่แล้วหนูเนาะเราก็เหมือนเริ่มเริ่มต้นจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรียนรู้กันไปด้วยกันครับผม
อืม ใช่
อืม
ร่วมงานกับนักแสดงหน้าใหม่แบบโหตัวใหญ่ทั้งนั้นแบบเยอะมากมายก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับผม
อืมนุนิว
จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์
อืมนุนิวก็จะได้เล่นกับเพื่อนๆนอกค่ายด้วยเนาะรอบรอบนี้เนาะ
เพื่อนเพื่อนอ๋อเมื่อกี้เหมือนจะไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่นะครับ
ไม่มีเพื่อน
มีน้ำปิงมีน้ำปิง
มีน้ำปิงน้ำมนต์
<laughs> มีน้ำ
น้ำปิง
อะไรอย่างงี้
ปิงพี่น้ำมนต์ครับส่วนท่านอื่นๆก็เป็นแบบหูรุ่นใหญ่หมดเลยครับ
พี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่เนาะ อืม
เกรงไม่ไหวครับเกรงสุด
เกรงเลยเนาะ
ใช่
อืมแล้วเราคิดว่า character มันเข้ากับเราสองคนยังไงบ้างอะ
character เข้าไหม
เออ
ๆหนูว่าเข้าครับ
ที่แบบว่าเกิดมาเพื่อเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เข้าเหนือคลาแอบคล้ายเหมือนกันนะ
ตรงเหมือนกันครับไม่รู้ว่าทำไมตรงจังเลย
เออ
<laughs> แต่ว่าก็มีบางส่วนที่ไม่ตรงครับก็
เออ
แล้ววีเขาก็แบบเป็นเด็กที่ตอนเด็กๆเขาไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ว่าพอโตมาเขาก็สู้เหมือนกันใครดีมาเขาก็ดีกลับครับใครร้ายมาเขาก็
อา อา
สู้กลับเหมือนกันแต่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะสู้แต่เขาก็เป็นเด็กที่มีมารยาทแล้วก็มีความกตัญญูมากๆเลยแต่ส่วนที่ตรงกับหนูมากๆเลยคือกินเก่งกินเก่งกินเก่ง
อืม อืม
ก็งงว่าทำไมมัน
แต่ในเรื่องหนูไม่ได้กินเก่งขนาดนั้นหรอ <laughs> ชอบกินอะไรซาลาเปา
ทำไมตรงขนาดนี้ กินเก่งน้อง น้องชอบกินซาลาเปาทอด
เออ
ขนมจีบไม่ชอบกินเหรอ
ไม่รู้แต่ทางโน้นนิวชอบกินหมดเลย <laughs> แต่น้องไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า
<laughs> ครับ
อืมค่ะแล้วพี่ซีล่ะเป็นไงบ้างลูก
ครับก็ของตัวพระเพลิงก็จะเป็นคนที่ตอนเด็กเขาเป็นคนที่ใจดีครับผมพอโตมาก็จะสร้างกำแพงครับผมเพราะว่ามีเรื่องในใจครับผมแล้วก็โดนเลี้ยงแบบว่าตามใจก็จะมีความแบบเอาแต่ใจแต่จริงๆอ่ะเบื้องลึกอ่ะเขาเป็นคนจิตใจที่ดีแล้วก็เป็นคนกตัญญูต่อครอบครัวครับผมแล้วก็เป็นคนที่
อืม
เนี๊ยบครับผมหัวจรดเท้าคล้ายๆเฮียเหลียนเหมือนกันในจุดนี้เราอ่านไปก็อืมก็มีความเหมือนเฮียเหลียนอะไรอย่างงี้
อืม
ส่วนที่ตรงของซีพฤกษ์เหรอฮะน่าจะเป็น
อืม
ใจดีครับผม
ใจดีครับผม
อา
หล่อด้วยหล่อเหมือนกัน ก็พระเอกเขาเขียนบอกว่า
เออ
หล่อดูดีเนียบ
เขาก็เคลียร์เหมือนกันว่าแสงละวีนะ
หน้าเหมือนพ่อนี่พ่อพี่เต๋าหน้าเหมือน หล่อเหมือนพ่อเต๋าเลย
พ่อหล่อกว่าครับ
ก็ยอมรับครับ
แสงละวีเขาว่าเขียนเหมือนกันเขาว่าหน้าตาจิ้มลิ้ม อุ๊ย
เออ
อุ๊ย <laughs>
หน้าตาจิ้มลิ้มจริงจริงจริงของบทหนูแบบรู้สึกว่าเอ๊ะคุยกับหนูที่รถตู้แล้วแบบเออหนูมันก็บทแต่ละบททำไมมันคล้ายหนูเนาะ
มันก็คล้ายหนู
ใช่
เออ
เลย
เห็นไหมเราตอนแรกเขาไม่สู้คนนะตอนนี้เขาก็สู้เราเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ไหมตั้งแต่ว่าอะไรรู้จักใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
หรือว่าแรกบทเลยไหม
ฮะ
หนูเล่นเป็นพระเพลิง
ทำไมอ่ะ
เฮียเล่นเป็นระวี
ไม่เอาเฮียไม่ได้จิ้มลิ้ม
จิ้มลิ้มได้เหมือนกันนี่ไงจิ้มลิ้มได้เหมือนกันนี่ไงจิ้มลิ้มได้เหมือนกันนี่ไง อย่าง
เอออ่าอ่าเรื่องนี้พระเอกนางเอกเขาในเรื่องเนาะเขาโดนแบบผูกผิดกันมาแล้วเนี้ยแล้วเราส่วนตัวเราเรารู้สึกว่าเราถูกผูกดวงมากันมายังไงบ้างถ้าถ้าเป็นซีนุนิว ซีนุนิวถูกผูกดวงกันมายังไงบ้าง
ผูกดวง
ผูกดวงอุ๊ย
เออคิดว่าเราผูก
โอ้โอ้แป๊บนึงนะครับเนี่ยผูกดวงแบบนี้แหละครับ นี่ครับผม
โอเคโอเค
ตกใจ
มา
ผูกดวง
ผูกดวงมายังไง
ผูกดวงกันมา
เออเราว่าเราผูกดวงกันมายังไง
ผูกดวงมาจากหนูว่าผูก
ผูกดวงมายังไงมาจาก
มาจากพฤกษ์ลิขิตครับ
พฤกษ์ลิขิตฮะเป็นจากซีพฤกษ์เลือก่แล้วก็ซี
ใช
อ่า
รีส์นิ่งเฮียได้ทำให้เรามาเจอกันครับผมแล้วก็ผูกกันมาตลอดก็
อืม
พร้อม support สนับสนุนครับผม
อืม
ครับก็ยังต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปอีกนานครับ
ใช่ถึงไม่อยู่เฮียก็จะ support หนูไปอีกนานครับผม
เออ
ใช่ให้เฮียคอยดันครับ
เออ
หนูก็ดันนะ
ป่าดันเหรอ
ให้ก็เป็นป่าดันไง
ป่าดัน
อยู่กับเฮียสบายใจยังไง
อะไรนะครับ
อยู่กับเฮียทำงานกับเฮียเออสบายใจ
สบายใจยังไงบ้างก็ มันถ้าให้พูดก็หนูก็ไม่รู้เหมือนกันครับแค่รู้สึกว่า อยู่ด้วยก็ เหมือนมีเพื่อนเล่นเลย
ถึงเฮียจะแก่แล้วก็ตามแต่
<laughs> เหมือนมีแบบเหมือนมีเฮียเป็นเพื่อนเลย
อ่า
<laughs> เป็นแบบ ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยากให้มีเฮียอยู่แบบนี้เรื่อยๆเลยครับ
อืม
อืมอืมไหนเรา
ปากหวานปากหวาน
อืมไหนเรา
เอออะไรเฮียล่ะ
เฮียคอยเลี้ยงครับเฮียคอยเลี้ยงครับ
ครับผม ครับผม จริงๆก็หนูเป็นเด็กเป็นเด็กมหัศจรรย์ครับผมแล้วก็เป็นเด็กที่มีความสามารถมันมีหลายอย่างที่เรารู้สึกทึ่งในความสามารถหนูแล้วก็ความอดทนในการทำงานในช่วงอายุเท่านี้เราตีกลับไปเรารู้สึกว่า เออเราแบบอาจจะแบบไม่อดทนหรือว่าเก่งเท่าขนาดนี้แล้วก็มีความแบบ passion เราอยู่ด้วยแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสบายใจตรงที่ เกือบทุกอย่างทุกอย่างเลยครับผมหมายถึงว่าสบายใจในการทำงานด้วยเวลาเฮียวันไหนที่ช็อตอะไรเงี้ยหนูก็จะคอย support ในเรื่องแบบ ข้อความเรื่องต่างอะไรเงี้ยใช่ครับผมก็อยู่เกื้อหนุนเป็นร่มโพล่มไทรต่อกัน
เป็นลมโพลมใจเราเป็นให้เขาหรือเปล่า
ใช่
เป็นเป็นครับเฮียก็
เป็นโพล่มไทร
เฮียก็คอยดูแลหนูนี่แหละครับหนูก็มีคนดูแลเลยเวลาอยู่กับเฮีย
ใช่
อืม
ไม่มีมีติดหัวครับ
มันก็ถือว่าอ่ะ
<laughs>
อ่ะแล้ววันนี้รู้สึกว่าเราแบบพากันแบบก้าวมาเติบโตจากปีที่แล้วมากขึ้นเลยเหมือนกันเนาะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็ใช่ครับก็จากตอนแรกหนูไม่มีใครรู้จักเลยครับก่อนที่จะเล่นนิ่งเฮียครับพอได้มีนิ่งเฮียก็มีแฟนๆเยอะขึ้นจนวันนี้ก็
อืม อืม อา
แฟนๆก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันครับที่ทำให้หนูกับเฮียก็ได้มาเล่นเรื่องนี้เหมือนกันครับเพราะว่าทุกคนก็คอยดันอยู่เหมือนกัน
ใช่
<chuckles> แบบทุกคนก็อยากให้หนูกับเฮียเล่นเรื่องนี้เหมือนกันครับซึ่ง
อืม
พอมีวันนี้ได้มาเล่นแล้วก็ดีใจครับที่แบบเดินทางมาจนถึงวันนี้แล้วก็เดินทางมากับเฮียด้วย
อืม
ใช่ครับหนูก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ
อืม แล้วพี่ซีล่ะเป็นไงบ้างพอแบบวันเนี้ยทั้งค่ายเองเติบโตขึ้นเราเติบโตขึ้นนุนิวเติบโตขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้โฮก็สนุกครับผมสนุกรู้สึกว่าได้ทำอะไรหลายๆอย่างครับผมที่แน่ๆคือไม่เหงาเพราะว่ามีหนูอยู่ข้างๆแล้วก็แบบว่าคอย support กันอย่างเงี้ยรู้สึกว่า ยินดีกับทุกโอกาสที่ได้รับได้ประสบการณ์ใหม่ที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นของตัวผมเองหรือตัวหนูเองอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันก็ เป็นอะไรที่แบบสนุกสนานท้าทายความสามารถของเราแล้วก็
อืม
ที่สำคัญก็อย่างที่บอกครับแฟนๆแบบว่าช่วยกันแบบ support เราเล่น Trend อะไรเงี้ยติด Trend อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันทำให้เราอยู่ในที่ที่แบบคนมองเห็นมันก็ทำให้แบบว่ามีคน support เห็นเรามากขึ้นในการแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยครับ
แล้วนอกจากในด้อมแล้วตอนนี้มีคนเรารู้จักมากขึ้นอยากให้คนรู้จักซีนุนิวในแบบไหนมากขึ้นไหมในปีนี้ปีหน้าต่าง
ในแบบไหนในแบบนี้แหละ
ก็แบบนี้เรื่อยๆ
ๆเออยังไง
ใช่
นี่
บ้าง
ในแบบแบบ
แหละครับ
อืม
นี้ในแบบนี้เรื่อยๆครับผมอาจจะ หนูโตมาก็อาจจะก็ในแบบของเราเนี่ยแหละครับผมก็จะมีความคิดมากขึ้นหรือว่าอะไรที่แบบว่าเติบโตมากขึ้นเราก็ยังเป็นเราอยู่
อืม
อืมครับ
ในด้านผลงานด้านอะไรมีไหม
ด้านผลงาน
ใช่เราก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่อง
ใช่
ภาพยนตร์ซีรีส์คอนเสิร์ต
ใช่ข้ามฟ้าเคียงเธอ
ใช่ครับแล้วก็เอ่อเพลงด้วยครับใช่ก็มีเยอะแยะมากมายเลยครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ
มองกล้อง